เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Paper Mario Sticker Star นะครับผม อ่า เราไปด่านต่อไปกันเลย ไป World Map เราจะไปเล่นต่อด่าน หนึ่งขีดสอง นะครับผม มา หนึ่งขีดสอง โอ้โอ้ศัตรูตัวใหม่ด้วยนะเนี่ย เป็นเต่าเหรอ ไปตรงนี้ขอ Paperization หน่อย มีอะไรไหม โอเค ไม่มีนะ มาศัตรูตัวใหม่นี่ เอ่อ เอาเป็นรองเท้าละกัน ฮึบ โอ้ ไม่โดนเลย เว้ยแต่มา แต่ว่ามันยิงโดนตัวหลังเลยนะครับผม โอเค โอ้ สุดยอดไปเลย จุ๊บ ปุ๊บ จุ๊บ นี่แน่เหยียบ โอเค อันนี้เรากดรองเท้าแล้วก็ให้มันยิงไปเลยได้ไหม โอเค ยิงไปเลยได้นะครับผม Perfect Bonus ด้วย เยี่ยมเลย จึ๊บ เออ ตรงนี้มีค้อนเดี๋ยวนะ เอ้ย นี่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 แน่เหยียบเลย โอเค มีสองตัว เราใช้ค้อนละกัน Excellent ไปจัดเลย สุดยอด ตรงนั้นมีสติกเกอร์รองเท้าสปริงด้วย โอ้อ๋อ นี่ตรงนี้มี โอเค มีกล่องซ่อนนะครับผม ตรงนั้นมีให้หม่งกล่องข้างบนด้วยแฮะ จึ๊บ นี่แน่เหยียบก่อน มีสองตัว สองตัวใช้อันนี้ โอ้ nice เองอ่ะแต่ก็ตายหมดนะเนี่ย โอเค โอ้ สุดยอดเลยครับ จึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ นี่ตรงนี้ก่อน โอ้ย เกือบร่วง ชึบ โอ้ย นี่เป็นดอกไม้ไฟ Fire Flower นะครับผม จึ๊บ ปึ๊บ ค้อนมา เอารองเท้านี่มาด้วย ฮึบ โอเค จึ๊บปุ๊บ ว้าว เอามาก่อน เราไปทางไหนก่อนดี เราว่าเราไปข้างล่างก่อนแล้วกัน โอ้ โอ้ ศัตรูเยอะแยะเลย นี่เด้อ นี่ไง เราเอารองเท้าพังๆนี่ยิงไปเลยนะครับผม นี่แน่ ตายด้วย สุดยอด แถม perfect ด้วย เยี่ยมเลย รวยแน่ๆ รวยมากๆ เอ้ย นี่แน่ เหยียบไปก่อนเลย โอเค มีสองตัว โอ้ มีหนามด้วย นี่เป็นหนาม Great โอเค ได้อยู่เฮ้ย ป้องกัน บล็อกได้ เอาอะไรดีอ่ะ เอ้ย เราลองเอาคอนนี้บ้างดีกว่า X Hammer โอ้ กดได้ด้วย โอ้ มันได้กี่รอบเนี่ย น่าจะตีได้หลายรอบนะครับผมเมื่อกี้ โอเค อึ๊บ เอาไง ได้แล้ว นี่ ทุบ มียาตรงนี้ด้วย ทุบให้หมด ทุบให้หมด โอ้ย เต่า เต่า นี่ เต่าเหรอ เต่างอย เอ้ย เฮ้ย เอาไม่ได้หนี ไม่ได้หนี อ้าว เผลอกดหนีอ่ะ ไม่เป็นไร โอเค จึ๊บ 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 เอ้ย อ่า ชึบ รองเท้า สปริง เอ๊ะ จึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรอีกไหม หมดแล้วเหรอ อืม โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ เอาดึงเลย อึ๊บ โอ้ โอ้ หลบเร็ว อ๋อ มันคือบันไดนี่เอง โอ้เขายังชั่วหน่อยที่ไม่โดนทับนะเนี่ย อืม จึ๊บ โอ้ย ระวัง ระวัง เหยียบหัวไปก่อน ผมมีสามตัวเนี่ย เอารองเท้า เออ นี่ เหยียบ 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 สุดยอด ป้องกัน ป้องกัน เอานี่ ค้อนพังๆ เกรด ตายไป เหลือหนึ่งตัว อุ้ย ป้องกัน เอาอันนี้ รองเท้ามา ฮึบ ฮึบ โย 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 โอ้ สุดยอดมากเลยครับเพื่อนๆ ได้สองร้อยเหรียญแล้วแฮะ นี่ เหยียบ อืม มีตัวหนึ่ง โอเค จึ๊บ อ่านี่กระโดด โจะ โจะ ฮู้ เรียบร้อย โอ้ ยัง perfect อยู่เลยนะเนี่ย ได้จัมป์ โอเค อันนี้รองเท้า รองเท้า สีเทา เป็น iron jump นะครับผม อ้าวตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วเหรอเนี่ย โอเค น่าจะต้องไปทางนี้สินะ โอ้ พัดลมเหรอ พัดลม โอ้ เช็ค โอ้ ว้ายว้ายว้ายโอ้ ไม่ โอ้ ช่วยลุงโอด้วย จู่ๆก็โดนพัด โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ มันมีลมอย่างนั้นเหรอ โอ้ อย่างนี้ไม่ได้การแล้ว โอ้ อ๋อ ตรงนี้มันคือทางข้างบนนี่เอง งั้นแปลว่าเราต้องไปปิดพัดลมนะครับผม ป่ะเราไปปิดพัดลมก่อน มาเมื่อกี้โดนพัด เราต้องกด เอ้ย ระวังระวัง อ๋อ มันต้องหันไปทางนั้น มันหันไปทางนั้นแล้วพัดลมอ่ะ โอเค กดหยุดได้แล้ว เย้ เราได้พัดลมมานะครับผม เป็นพัดลมแบบสามมิติด้วยนะเฮ้ย เหมือนกรรไกรเลยแฮะ
เอ๊ะ เป็นสติกเกอร์ที่ฉันไม่คุ้นเหมือนกันเลยแฮะ นี่คงจะเป็นสติกเกอร์หายากด้วยเช่นกัน เอามันไปด้วยแล้วกันนะ
โอเค มันก็เป็นแบบสามมิติเหมือนกันนะครับผม อืม ทั้งพัดลมทั้งกรรไกรนี่อาจจะเอาไว้ทำอะไรก็ได้ก็ได้นะครับผม ป่ะงั้นเราไปก่อนแล้วกัน ฮึบ ฮึบ โอเค ทางนี้ อ่า ตอนนี้ลมก็หายไปแล้วนะครับผม โอ๊ย อะไรอะ แล้วเมื่อกี้ตรงนี้จำได้ว่าเมื่อกี้ตอนโดนพัดมันยังเป็นดอกไม้บานๆอยู่นี่นา พอลมหยุดมันก็เหมือนแบบว่าดอกไม้มันหายไปหมดแล้วนะครับผม เราทำอะไรได้บ้างไหม อ๋อ เฮ้ย เราว่าเราช่วยปลูกต้นไม้ได้นะ นี่ใช่ไหม ต้นไม้ โอเค แปะ ป๊บป๊บ ป๊บป๊บ มันยังเหลืออย่างอื่นอยู่อะ เหมือนว่าเราต้องหาดอกไม้มาเพิ่มนะครับผม โอ้ย นี่ไง มีปฏิกิริยาอะไรด้วยนะครับผม โอเค คิดว่าน่าจะต้องหาดอกไม้มาเพิ่มอีกสองอันนะครับผม งั้นระหว่างทางคิดว่าน่าจะมีนะ ว่าตรงนี้มีอะไรซ่อนไหมนะ เอ๊ะ โอ้ โอ้ ทาง มันคือทางอะไรกันนั่นเนี่ย โอ้ย มีทางซ่อนด้วย ว้าว มีทางลับนะครับผม มีเหรียญด้วยนี่ เหรียญเยอะแยะเลย โอ้ย นี่ไงดอกไม้ ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เผื่อข้างหน้าจะมีดอกไม้ที่มันเป็นแบบธรรมดา จะได้เอาแบบธรรมดาธรรมดามาใช้แล้วกันนะครับผม มันมีเติมเลือดด้วยแฮะ เฮ้ย เหยียบ เหยียบ เหยียบก่อน โอเค มาสองตัว มีตัวหนึ่งพับเป็นสามเหลี่ยม มีหนาม อ่ะ งั้นกระโดดก่อนแล้วกัน ฮึบ นี่ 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 โอเค อุ้ย อุ้ย อ้าว ป้องกันไม่ทัน นี่เอาคอนี้แล้วกัน X Hammer ฮึบ ฮึบ อ้าว โถ ป้องกัน เอา เอา นี่ คอนนี้ โอ้ย หนึ่ง ตีพลาด เออ ไม่ อีกรอบ อ้าว ไปแค่นี้แล้วกัน เยี่ยม โอเค ชึบ ป๊บป๊บ ไม่มีอะไรเลยเหรอ Paperization แถวนี้มีไหม ไม่มี อันนี้คืออะไร รองเท้า โอเค ตรงนี้เติมเลือดก่อน จะตายแล้ว เยี่ยม โอ้ทำอะไรโทษนั่นน่ะ ลุงโอมาแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเอ็งอ่ะ นี่แน่ นี่ หยุด
เฮ้พวก นายกำลังรออะไรอยู่หรือไง ดูโชว์ของพวกเราอยู่เหรอฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยเนาะ
เฮ้ย นั่นมัน Mario นี่ นายกำลังมองอะไรนะฮะ พวกเราก็แค่เล่นกัน เล่นกันอย่างดีแล้วก็ friendly สุดๆไปเลย แต่ถ้านายจ่ายยี่สิบเหรียญมาแล้วก็ พวกเราก็จะยอมแพ้ทันที
ไม่เอา ฉันจะกระโดดเหยียบพวกนายแล้วก็จะช่วยเหลือโทษ มาสู้กันเลย
นายอยากจะช่วยเหลือไอ้เจ้าตัวกระเปียกนี่งั้นล่ะ นายคงไม่ได้พูดอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
ฉันจะช่วยเหลือโทษ
นายนี่มันบื้อจริงๆเลย บื้อมากด้วย ถึงเวลาที่ฉันจะต้องปิดปากแกแล้วแหละนะ
มา ไม่กลัวหรอก ทำอะไรกันน่ะ สอนตัว โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ มันแบ่งเป็นกระดาษสองอันเหรอ อ่านี่เอาอันนี้แล้วกันนะครับผม รองเท้าสปริงอันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย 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 ได้ได้ ตาย ฮ่าฮ่า โอ้ สุดยอดเลยครับผม
อ่า พวกเรารู้สึกเหมือนโดนเหยียบจนบี้แบนเลย พวกเรายอมแพ้แล้ว
ไปเลย เอาตายเลยเหรอ ปลอดภัยแล้วเนาะ
ขอบคุณมากเลยนะ Mario ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่สร้างปัญหานะ แต่ว่าความจริงแล้ว ฉันน่ะไปเจอของหายากมา
โอ้ อะไรนั่นน่ะ โอ้ แมวกวักนี่นะ
เห็นไหมสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ แต่ฉันก็คิดไม่ออกอยู่ดีว่ามันเอาไว้ทำอะไร แต่มันก็ดูเจ๋งเป้ง ยังไงก็ตามนะ ฉันอยากให้นาย จากการที่ช่วยเหลือฉัน รับมันไว้เถอะนะ แต่ถ้านายไม่ต้องการแล้วก็ นายสามารถให้ใครสักคนที่ชอบของหายากได้เหมือนกันนะ ก็ฉันคงจะต้องไปแล้วแหละ ไว้เจอกันใหม่นะ
เราไปแล้ว โอเค เราได้เป็นแมวกวักมานะครับผม คุณได้รับแมวกวักนั่นเอง แมวนำโชค เป็นสามมิติเหมือนกัน เป็นแบบ ทรี ดี ไม่ใช่กระดาษนะครับผม เออ เรา เราเติม เอ้ย เราไม่เติมเลือดแล้วกัน เรายังไม่ได้โดนเลยเลยนี่ใช่ไหม เอ้ย เอ้ย เหยียบ เหยียบ อืม มีสองตัวแฮะ เอา อ้าว เราจะโจมตีตัวหลังอ่ะ เราโจมตีตัวหลังไม่ได้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย ป้องกัน เอ่อ เอารองเท้าปกติแล้วกัน อืม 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 ตาย เยี่ยม โอเค อืม ทุบ เอา เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นนี่แล้วกัน รองเท้าปกติ อืม โอเค อี เอานี่ รองเท้าปกติ ย่า ฮึบ จึ๊บ ปุ๊บ จึ๊บ เรียบร้อย เย่ ฮึบ ปึ๊บ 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 โอเค มีอะไรไหม อ้าว เฮ้ย หรือว่าเราต้องตบให้มันพร้อมกันด้วยเหรอ มันถึงจะมี Paperization ไม่ให้ใช้ปะ จึ๊บ อย่างเงี้ย แบบนี้ปะ ไม่แน่ใจ เอ๊ะ มันเกี่ยวไหมอ่ะ อันนี้ไม่รู้แฮะ เอาเป็นอะไรดีอ่ะ เห็ดเหรอ ลอง ลองเห็ดได้ไหม อ่ะ เห็ด มา เอาเห็ดซะหน่อย โอ้ เป็นเห็ดที่อัปเกรดขึ้นนะครับผม เป็น Shiny Mushroom นี่ไง นี่ไง ตรงนี้มีอีก ปุ๊บ อ่า ตรงนี้พร้อมกันแล้วนะ ว้าว เอาเห็ดมาอีกรอบแล้วกัน ชอบเห็ด ไป ปุ๊บปุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เรียบร้อย โอเค อ่า ได้ Shiny Mushroom มาแล้วนะครับผม เยี่ยม อุ้ย รองเท้า รองเท้า อ่า ดึง โอเค อ่า ตอนนี้เราว่าเราดึงให้หมดไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไอเทมมีให้ใช้เยอะแยะเลย นี่ ดึง แกะสติกเกอร์ออก โอ้ อุ้ย ลบ ว้าว มีเหรียญ มีเหรียญ เป็น Shiny Hop Slipper ด้วย Slap Hammer เอ่อ
เดี๋ยวก่อน นายอ่ะ นายคิดว่าพวกกูมบ้าน่ะเป็นเพียงแค่ตัวกระเปียกเท่านั้นหรือไง คิดใหม่อีกทีนะ พวกเราน่ะเป็นกูมบ้านักซิ่ง พวกเราจะม้วนตัวไปหาแก
อุ้ย โอ้ มีห้าตัวเลย คิดจะทำอะไรกันเนาะ โอ้โห โอ้ บึ้นบึ้นบึ้นโอ้โห โอ้โห นี่มันแก๊งนักซิ่งแถวย่านนี้เหรอเนี่ย โอ้โห ต้องกำจัด โอ้ เหมือนว่าเราจะเจองานหยาบแล้วนะ พวกนี้อาจจะกำจัดได้ในเวลาสั้นๆ แต่ว่ามันมีตั้งห้าตัว นี่แหละคือปัญหา เฮ้ย แต่ว่า เดี๋ยวก่อน ฉันกำลังคิดอะไรได้ Mario นายจะไม่สามารถเคลียร์พวกนี้ได้อย่างรวดเร็ว ถ้าไม่มีการใช้สติกเกอร์มากกว่าหนึ่งใช่ไหม โอเค ตอบ yes ใช่ใช่ นายก็คิดเหมือนฉันเลยใช่ไหม งั้น ฉันมีข่าวดี อ่า มันจะเป็นมีสล็อตมาเหรอเนี่ย เป็น Battle Spinner นะครับผม โอเค กด A เพื่อหยุด อ่า โอเค โอเค งั้นเอาอะไรดีอะเดี๋ยวนะ อุ๊ย อุ๊ย อ้าว โอ้ย ไม่ตรงเลย ไม่ตรงเลยอะ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะ Kersti โอ้ เป็นการโกงที่ขอบคุณมากๆ <laughs> Kersti ทำให้เราตรงหมดเลยนะครับผม แปลว่าต้องทำให้มัน match กันนะครับผม พอเรา match กันได้แล้วเนี่ย ถ้ายิ่ง match ได้เยอะเราก็จะได้สามช่องเลยนะครับผม ตามภาพเลย โอเค งั้น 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 เอาค้อนมาก่อน เฮ้ย เดี๋ยว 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 เราสามารถออกได้ไหม โอเค reset ก่อน เอาค้อนนี้ เอาค้อนนี้ แล้วก็เอาค้อนนี้ นี่เอาค้อนให้หมดเลย ไป excellent ด้วย หลับให้หมดเลย เยี่ยม อุ้ยตายหมด โอ้โห สุดยอด โอเค อ๋อ ถ้าเราจ่ายเงินนิดหน่อย เราก็จะได้ เราก็จะได้หมุนนะครับผม Battle Spinner นั่นเอง โอเค เข้าใจแล้ว ถ้าได้แจ็คพอตก็จะแบบเหมือน อย่างเช่น ถ้าเหรียญตรงกันหมดก็อาจจะได้เหรียญเยอะก็ได้นะครับผม
โอเค โอเค นายกำจัดเราได้ เราจะไม่ซิ่งอีกแล้ว พวกเราจะขับขี่ปลอดภัยจากนี้ไป
โอ้ ตายกันหมดเลย โอ้โห จะมาสู้ลุงโอคนนี้ได้ยังไงก่อน โอเค กำจัดหมดแล้ว นี่เติมเลือด นี่ไงดอกไม้ ดอกไม้เจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ย ดอกไม้สีฟ้าด้วยอ่ะ เป็นดอกไม้น้ำแข็งนะครับผม โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกลับไปย้อนกลับไปปลูกก่อนนะครับผม มา โอเค เราย้อนกลับมาปลูกแล้วนะครับผม เรียบร้อย ไอ้ดอกไม้สีฟ้านี้แปะได้ด้วยใช่ไหม ถ้าแปะ อ่ะ แปะ แปะเข้าไป โป๊ะ โจ๊ะ โอเค สีฟ้า โอ้ สีฟ้าแปะได้ สีแดง จึ๊บ โอเค ได้ไหม ดอกไม้มาแล้ว โอ้ มีดอกไม้สีฟ้า โอ้ โอ้ ไอเทมเยอะเลยนะครับผม เยี่ยมเลย อุ๊ย อะไรอะ โอ้ ได้ เอช พี up hard นะครับผม ทำ เออเขาเรียกว่าอะไร เพิ่ม maximum ใช่ไหม โอ้ จริงด้วย เพิ่มเป็นยี่สิบห้าแล้ว สุดยอดเลย โอ้โห ดีนะเนี่ยที่เรามาทำนะครับผม แม่ไม่พลาดไม่พลาด เยี่ยมเลยอะ เจ๋งเจ๋ง ตอนนี้เลือดเราก็เต็มยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็แข็งแกร่งขึ้นนิดหน่อย โอเค ไปทางนี้ใช่ไหม ไป ไอ้ตรงดอกไม้พวกนี้มันไม่มีอะไรจริงๆหรอ ไม่มีจริงๆแฮะ เฮ้ย มีประตูอีกแล้วด้วยเมื่อกี้ เอ้ยยาเหยียบเลย นี่ไงเราลองดูหน่อยสิ ว่าถ้าเราจ่ายเงินนิดหน่อยนี่ อ๋อ นี่ไงมันมีปุ่ม X โผล่ขึ้นมานะครับผม จ่ายสามเหรียญ อ๋อ ไอ อ๋อ มันมีแพทเทิร์นเดิมๆอยู่นี่ใช่ไหม นี่ไง จับเหรียญได้สอง ก็จะได้แค่สองช่องนะครับผม เหรียญก็ได้นิดหน่อย โอเค เข้าใจละ อันนี้เอาค้อน เฮ้ย เดี๋ยว เอาโอเค เอาค้อนนี่แหละถูกละ แล้วก็เอาเป็นรองเท้าสปริงบ้างแล้วกัน ตีมัน นั่นแหละ อันนี้ นี่ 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 อย่า เอ้ย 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 ได้เหรียญเยอะด้วย เยี่ยมเลย Perfect Bonus เยี่ยม โอ้ โอเค เข้าใจแล้ว จึ๊บ อ้าว ไม่มีอะไรเหรอ ค้อน ไม่มี ฮึบ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย อันนี้ได้ค้อนมาสาม โอเค เฮ้ย เหยียบไป โอ้ อ้าว อ๋อ โอเค พับ อ๋อ มันมีสองตัว มันมีสองตัวงั้นเหรอ อ่ะ เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง จึ๊บ ยังไม่ตาย เอ้ย ป้องกัน ป้องกัน โดนสอง ไม่เท่าไหร่ เอานี่ รองเท้าปกติ โอเค เยี่ยม ตรงนี้มีประตูนะครับผม แต่เหมือนว่ายังไงก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่าเราต้องมีสติกเกอร์ประตูคิดว่านะ อืม เป็นสติกเกอร์หน้าตาแบบนี้เลย รูปประตู เฮ้ย เอ้ย โอ้ย ทุบ โอ้ ทุบไม่ทัน ไม่ได้การ ทำอะไร เป็นสองตัวงั้นเหรอ เอารองเท้านี้ไปเลย นี่ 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 เหยียบ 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 โอเค สุดยอด นี่ ดึง ฮ่าฮ่า โอเค เฮ้ยศัตรูศัตรู นี่เนี่ยเอาเอ้ยเอาโดนไหมโดน โอเค นึกว่าไม่โดนเมื่อกี้ นี่ไงเราลองจ่ายเหรียญหน่อยนะครับผม มาจับคู่ใหม่ มันจะเหมือนเป็น pattern เดิมๆนะ หนึ่ง สอง สาม อุ้ยได้แล้วสาม เป็นไง นี่โอ้ได้เหรียญเยอะด้วยนะครับผม เยี่ยมเลยอ่ะ เจ๋ง นี่เอาแบบนี้ อ่า เอาไปเผื่อ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ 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 อ่า โอเค เรียบร้อย โอ้ สุดยอดมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้ได้ นี่ ไอรอนจัมมา ปึ๊บ โอเค จบแล้วใช่ไหม โอ้ จบแล้วจ้า เย้ ว้าว อุ้ย เหรียญ เหรียญเยอะจัง เหรียญ เหรียญเยอะมาก เหรียญเยอะมาก ว้าว ห้าร้อย โอเค ด่านหนึ่งขีดสองผ่านไปแล้ว มา กลับมาที่เมืองตามสเต็ป โอ้ มี มีโทสกำลังเรียกเราด้วยนะครับผม เหมือนว่าจะต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นแน่ๆเลย เติมเลือดแป๊บหนึ่งนะ จึ๊บ โอเค ป่ะ เราลอง เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนไปเราว่าเรามานี่ก่อน มีของมาเพิ่มไหม ไม่มีแฮะ เรามาแปะเหมือนเดิม แปะสติกเกอร์ สติกเกอร์อันใหม่มาแล้วจ้า นี่ อันนี้ นี่ อันนี้เลย โป๊ะเข้าไป โอ้ สะสม สุดยอด มีอะไรอีกไหม ไม่หมดแล้ว โอเค อันนี้เป็นไอเทมใหม่ นี่ เป็นเห็ด เห็ด อ่ะ มาแปะ จื้อแปะเลย แบบนี้สวยงามสุดยอด มาเราเดินเข้าไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ตรงนี้มันมีเห็ดอันใหญ่ด้วยเหรอ อันนี้เป็นใบไม้อันใหญ่อย่างงี้เหรอ ไม่แน่ใจแฮะ หรือเป็นพวกไอเทมกันไกลอะไรพวกนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อุ้ย อันนี้มีตั้งสี่อัน แปะให้หมดเลย อ้าว แปะได้แค่อันเดียว เอ่อ อันนี้ โอเค สีแดง ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ย ดอกไม้เยอะมากเลยเนี่ย อ่ะ แปะเข้าไป แปะเข้าไป สีฟ้า ตรงนี้ก็แปะไป โอเค สงสัยว่าฝั่งซ้ายมันคืออะไร ใช่พวกไอเทม พวกกรรไกรอะไรอย่างงี้ปะ ไม่ใช่ไหม น่าจะใช่ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม โอเค เรามาทางซ้ายกันต่อนะครับผม ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอารองเท้าก่อน เอารองเท้าก่อน โอเค ไปกัน เฮ้ย นี่ไง มันมีโทสมาแล้วนี่ โทสสีชมพูหรือสีม่วง สีม่วง เดี๋ยวนะ เอ่อ อันนี้ก็ไม่มีอะไร งั้นก็แปลว่ามีแค่ตรงนี้นะครับผม คุยหน่อย
อ๋อ สวัสดีจ้า สติกเกอร์เฟสน่ะ เกิดแต่ภัยพิบัติมากมาย แต่ว่าใช่ว่าเราจะมานั่งเศร้าอะจริงไหม Mario ถ้านายหาสิ่งของที่น่าสนใจเจอที่เรียกว่าสิ่งของแล้วก็ เอามันมาให้ฉันได้เลยนะ ฉันคิดว่าฉันสามารถรังสรรค์ให้เธอได้นะ อะ นายมีสิ่งของด้วยนี่ เซ็นเซอร์ของฉันมันบอกฉันมาน่ะ งั้นก็เดินไปตรงนั้นแล้วก็ไปยืนตรงจุดแพลตฟอร์มตรงนั้นนะ
โอเค โอ้ อะไรนะ โอ้ อลังกันนะเนี่ย
เอาแหละ เพียงแค่เธอมีสิ่งของ และบอร์ดที่อยู่ตรงหน้าเธอ เธอก็สามารถเขวี้ยงสิ่งของเข้าไปได้เลยนะ
อ๋อ มันคือเอาพวกของสามมิติมานะครับผม อ่ะ เอาเป็นกรรไกรดู ว้าว อ๋อ นี่ไงมันกลายเป็นสติกเกอร์มาแล้วนะครับผม โอเค เข้าใจแล้ว ประมาณนี้ ก็คือถ้าเอาของที่เป็นสามมิติมา มาโยนใส่เข้าตรงนี้ก็จะกลายเป็นสติกเกอร์นะครับผม เอามันโยนต่อไม่ได้แล้วเหรอ น่าจะเต็มแล้ว โอเค โอเค ถ้าเรามีของบางอย่างที่เราหาได้เราก็เอามาทำตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เมื่อไหร่เราเจอของพวกนี้จะทำให้กลายเป็นสติกเกอร์ โอเค เข้าใจละ ตอนนี้เราก็มีสติกเกอร์กรรไกรแล้วนะครับผม อืม ไหนเราว่าเราซื้อเห็ดซะหน่อยดีกว่า เราว่าเห็ดน่าจะสำคัญอยู่ ขอซื้อเห็ดครับ อยากได้เห็ด เอาเห็ดมาสักอันหนึ่ง สติกเกอร์มันก็ใหญ่อยู่ มันก็ มันก็เกือบจะเต็มนะ เออ แปลว่าเราได้แค่กรรไกรอันเดียวจริงๆแหละ อ่ะ save เลยแล้วกันนะ จึ๊บ เอาละครับ สำหรับ part นี้ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย